ครับผมอาจารย์พุทธสุดปังพลังบวกมาพูดคุยกับพี่ไอซ์นะครับเดี๋ยวอยากจะถามพี่ไอซ์ว่าพี่ไอซ์ได้มารู้จักกับในการเป็นนายหน้าออนไลน์ได้ยังไง แล้วตอนนี้ ผลประกอบการเป็นยังไงบ้าง อยากถามกับพี่ไอซ์ครับ
จริงๆเริ่มต้นอย่างนี้ค่ะ จริงๆตัวไอซ์อะทำธุรกิจส่วนตัวนะ มีคลังสินค้าที่เป็นเหมือนกับคลังสินค้าทัณฑ์บนที่ดูแลโดยกรมศุลกากรนะคะแล้วก็ทำธุรกิจนำเข้าส่งออก
อืม
แต่ด้วยวิกฤตโรคระบาด และตอน ธุรกิจมีปัญหา พอช่วงนั้นอะรายรับของเรามันไม่พอ มันไม่พอแล้วก็ถือว่าสะดุดเลยแหละสะดุดเลยค่ะ
อืม
มันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว แต่ถ้าเราจะต้องไปลงทุนหรือทำอะไรที่มันมากกว่านั้นน่ะมันจะทำให้เราอะ ค่อนข้างกังวล เพราะมันอยู่ในยุคเศรษฐกิจที่มันแบบเรา
เราคาดคะเนไม่ได้เลย
ใช่เราไม่ชัวร์มากๆ ทีเนี้ยการที่มาเจอเรื่องออนไลน์อะค่ะ เราแค่รู้สึกว่าในวันที่ช่วงโรคระบาดอะค่ะ มันจะทำคือเรารู้สึกว่าออนไลน์มันขับเคลื่อนได้อย่างเต็มที่ มันเลยแบบว่าไอซ์เลยรู้สึกว่า มาลุยออนไลน์ดู แต่ก่อนหน้านี้ค่ะ การทำออนไลน์ของไอซ์อะ เริ่มจากเรียนรู้สิ่งหลาย ๆ อย่างนะคะแต่ทีเนี้ยเลือกการเป็นนายหน้าออนไลน์
ครับ
เพราะว่ามันไม่มีสิ่งที่เราจะต้องลงทุนเลยนอกจากเวลาใช่ค่ะ
ไม่มีความเสี่ยง
และไม่ต้องสต็อกสินค้าไอซ์เป็นหนึ่งคนที่ ทำออนไลน์ไม่เป็นเลย แล้วก็เริ่มจากศูนย์ใช้เวลาปีกว่าๆค่ะ รายรับตอนนี้คือ 2.4 ล้านบาท
2.4 ล้าน
แล้วก็มั่นใจมากๆว่าคนที่แบบไม่เป็นออนไลน์เลยนะ แบบอย่างไอซ์เลยอะค่ะ เข้ามาทำเข้ามาเรียนรู้อะทำได้แน่นอนค่ะ จริงๆอะบริษัทเนี้ยคือเขามีตั้งแต่แบบสอนแบบออนไลน์ สอนแบบจับมือทำมีกลุ่มเรียนรู้เทคนิคตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ
คือตั้งแต่เบสิกเลย
ใช่ตั้งแต่ basic แบบคนที่แบบเป็นศูนย์อย่างไอซ์อะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้ทำธุรกิจออนไลน์เราไม่ได้ยุ่ง ไม่สัมผัสเลย เรายังทำได้ เชื่อเสมอว่าใครหลาย
อืม
ๆ คนที่เห็นตรงนี้เป็นโอกาสอะค่ะจะมาประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ สิ่งแรกที่เขาต้องทำเลยนะ คือรับข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่ามันคืออะไร บริษัทมีความมั่นคงไหม
อืม
สินค้ามีไหมในบริษัทนั้น และสินค้าถ้ามีเป็นสินค้าที่มีมาตรฐานโรงงานมีอย.หรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้ก่อน เพราะทุกวันนี้ต้องบอกว่าโลกเราอ่ะมันมีหลาย ๆ อย่างที่เราสัมผัสได้และสัมผัสไม่ได้ สิ่งที่เราอยากจะมั่นใจและจะลุยต่อคือสิ่งที่เราจะต้องแบบ
อืม
เช็คเพื่อให้ตัวเองมั่นใจและลุย มันจะได้ไม่ติดขัด
เรียกว่า มีความรู้
ใช่ค่ะ มันเป็นทางรอดของใครที่เจอมรสุมชีวิตอยู่ด้วยนะคะ เพราะไอซ์เป็นหนึ่งคนที่ กำลังพยายามก้าวผ่านมรสุมพายุแบบวิกฤตในชีวิตอะแล้วสิ่งนี้ในหน้าออนไลน์อะมาช่วยชีวิตณเวลาที่มรสุมเข้าจริงๆ
ตอนนี้พี่ไอก็ชิวๆสบายๆแล้ว
แล้วลุยต่อแน่นอนค่ะ โอกาสตรงนี้ไม่ปล่อยแน่นอน ลุยต่อไปแบบหลัก3 ล้าน4 ล้านไปเหมือนกับคนอื่นๆ ที่เขามีผลลัพธ์มหาศาลกว่านี้แน่นอนค่ะ
จากความรู้ออนไลน์ศูนย์เลยแต่พี่ไอได้ 2.4 ล้าน พี่ไอทำได้คุณก็
ทำได้ค่ะ